ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกงานเข้า ตำรวจออกหมายเรียกสอบปากคำ หลังเข้าพักรีสอร์ทรุกป่า จังหวัดน่าน งงจ่ายเงินไปพักเอง ไม่ได้มีใครจ้าง ผู้จัดการยันไม่เกี่ยวข้อง วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวช่องวันรายงานว่า ตำรวจออกหมายเรียกสอบปากคำนักแสดงสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนก หลังไปเข้าพักรีสอร์ทหรูแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านสปัน จังหวัดน่าน และโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งรีสอร์ทดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ป่าไม้ และกรมเจ้าท่า ได้ปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าต้นน้ำน่าน นำหมายศาลเข้าตรวจค้น หลังฝ่าฝืนประกาศรุกเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยภูคาผาแดง และได้ประกาศห้ามบุคคลใดเข้าพื้นที่ หรือกระทำการด้วยการกระทำใดๆ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ยังเพิกเฉยและเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพัก ทั้งนี้ พลตำรวจตรีปิยพันธ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ได้กล่าวถึงกรณีนางเอกสาวชื่อดังใบเฟิร์น พิมพ์ชนก เคยถ่ายภาพเช็คอินณรีสอร์ทดังกล่าว จึงจะให้พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกให้เจ้าตัว เพื่อชี้แจงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ ขณะที่ผู้จัดการของใบเฟิร์นเปิดเผยว่า ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้อย่างไร ไปพักผ่อนจริง แต่จ่ายเงินเองทั้งหมด ไม่เคยรับงานรีวิวที่พักเลย และเรื่องทั้งหมดก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด เพราะเราไปเที่ยวปกติเลยค่ะ ส่วนที่พักก็คือ หามาจากอินเทอร์เน็ต เพื่อนน้องเป็นคนหามา แล้วก็ชวนกันไปเที่ยว คือจริงๆเราไป road trip อะค่ะ ซึ่งเราก็เลือกไปตามทางของเรา เราดูรีวิวแล้ว และเห็นสวยๆ เราก็ไป จริงๆเราไม่ได้เลือกที่นี่ที่เดียวด้วย เราก็ดูละแวกนั้นหลายที่ ไปเที่ยวกับเพื่อนปกติ ไม่เคยรับงานรีวิวที่พัก ไม่เคยรับงานจากการเที่ยวเลยค่ะ ไม่เคยเลย สำหรับเรื่องเช็คอิน คือถ้าน้องไปเที่ยวอะ ทุกที่ถ้าน้องสะดวกใจที่จะเช็คอิน อันนั้นก็จะเป็นน้องสะดวกใจเอง ไม่เคยเลยที่รีสอร์ทจะมาขอหรืออะไรทำนองนั้นเลย ไม่มี ถามว่าเครียดไหม ไม่เครียดเลยค่ะ ตกใจนิดหน่อย แต่ว่าไม่เครียด เพราะว่าตรงฝั่งเราไม่มีอะไรเลย แล้วก็ยินดีเข้าไปชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ด้วย ยินดีให้ข้อมูลถ้าเป็นประโยชน์ แต่ว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ไหนติดต่อมาเลย เราก็เลยไม่ทราบเหมือนกันว่าข่าวออกไปได้ยังไง เพราะว่าเราไปเที่ยวปกติเหมือนกับที่นักท่องเที่ยวคนอื่นๆเข้าไปกันค่ะ